ลืมปรับมีดว่ะ
Red Dot คือแบบชิลสุดละ
ลืมทุกตาเลยว่ะ
ขับงอให้ดูหน่อยเฮ้ยมันชาร์จ
ล้มหนึ่ง
ล้มสองแล้ว ล้ม
ล้มสอง
ล้ม ล้ม ล้ม
บนสะพาน
ล้มผมเหยียบอยู่ ล้ม
ล้มหนึ่งใกล้พี่มีสองตัว
ล้ม ล้ม
โอ้ยเหี้ยใครวะ อยู่เพื่อนกันเลยไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย
ล้ม ล้ม เฮ้ยเพื่อน ล้ม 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 ล้ม
ได้สะพาน
ล้ม
ได้สะพานแล้ว
ล้ม ล้ม ล้ม
ไวจังอะ
ล้ม ล้ม
อุ้ย
ล้ม
อุ้ย
ล้ม
ฮ่า นี่เหรอนะ
ฮะ
ทำไรอ่ะ กล้าทำไรอ่ะ
ติดคีพี่ติดคีดู18ตัวแล้วพี่
ไอ้เหี้ยไอ้กล้า ทำไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โหสัตว์
ล้มอีกหนึ่ง อันนี้คือติดคี โอ้โห เฮ้ย ของจริงไปหน่อย เข้าไปกันเถอะ ไป
พี่กำลังจะตายแล้ว โดนหนักมาก ล้มโอ้ล้มกูอะล้ม
แม่งเยอะว่ะ
ไปแล้ว เยอะมากเยอะมากในฝั่ง B1 เยอะมาก
ไอ้เหี้ยไม่มีจังหวะให้ยิงแล้วเนี่ย
ซัดหลังคาให้จบก่อนวะแบบนี้
อ๋อ เนี่ยผมซัดมาละ
งั้นเดี๋ยวพี่เล่นด้านล่างให้ก็ ล้มหนึ่ง อุ้ย มุมอะไรวะ กูดูไม่น่าแพ้เลยมุมมีหมอปะ เฮ้ยมี
ผมไปทางอื่นดีกว่าวะ
หมอ โอ้โห
ไม่ได้เล่นแล้ววะ
หม อเฮ้ย นี่เราทีมเดียวกันหรือเปล่าวะหมอ
<laughs> มาฝั่งนี้แล้วจ้า
เฮีย เออพี่ตามแล้วก็
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
แล้วก็
ล้มสาม
ตัวก็
สี่
มันขึ้นมาล้ม
ห้า หก
ได้เราได้ปีหนึ่งแน่นอน
เจ็ด
ข้างในล้ม
8 9
ล้ม
10
ล้ม
11
สอง
2 3 4
โอ้โหไปไม่ถึงฝัน สามตัวกล้าสามตัว
ได้ต้องนะพี่
พี่เกิดแล้วมีหมอชุบพี่หมอที่จริงใจตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเค ขวา เดี๋ยวไปเหยียบพี่เดี๋ยวไปเหยียบ
ตายสอง
เหยียบอยู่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 
เหยียบเลยเหยียบเลยพี่หัวขวาให้
ติดขี้ติดขี้อยู่ เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหขวายิงฟรี อุ้ยหมอชุบกูกลับมา
เอาดิ
โอ้โอเคเอ้ยสวย สวยจัด โอ้โห อุ้ยหมอคนนี้มันของจริงกูบอกเลย มึงคมมากไหมมึงเจอกู
<laughs>
ความยาแป๊บ จัดให้หมอ
เอาดิ
นี่ไงออกคนละตัวโทษทีเฮ้ย
เอาดิ
เนี่ยพี่โดนอู่ยิงว่ะ
ตุนอันอู
เออท่านอู่ ท่านอู่อยู่หลังคอนเทนเนอร์ ท่านอู่หัวโล้นด้วยเฮีย
เอาดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยท่านอู่เหลือหนึ่ง
โอ้โหเอ้ย้
โอ หมอ
กำลังติดขี้เลย
หมอกูอยู่นี่หมอ เชียร์แล้วหมอชุบกู
เฮ้ยแล้วเพื่อนไปส่งตรงนู้น
เอาชิป โอเค กายไปกลับมา ล้ม
เอาดิ
สองหนึ่ง
ผมมา C2 พี่
ล้มสอง
มา C2 แล้ว เฮ้ยมีคน มีหนึ่งนาย
ล้มหนึ่ง ล้มสองโอเคกูล้มเกิดใหม่ กูล้มเกิดใหม่
สวย ลงเกินไหม
โอเคไม่เกิดไม่เกิดหมอตายแล้ว
ลงเกินไหม
หมอตายแล้ว หมอ หมอ เยี่ยหมอชุบกูกูเกิดใหม่
ฮะเคลียร์แล้วเหรอนอก เคลียร์แล้วนี่หว่า
โอ้ยมีอีกตัวนึง โอเคเวลาผมเกิดใหม่ละ ใครไม่คอมแบทปะวะคอมแบททุกคนเลยวะ
อ่ะผมไม่คอมแบทให้พี่
ได้ ได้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 
อ่ะ
โอเคล้มหนึ่ง
กูไปเอ้า
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถถังอีกแล้วไอ้สัส หมา เฮ้ยรถถังโอ้ยพอแก้วไม่แก้วช่วยลูกด้วยถอยนะ
ฮะ
เฮ้ยไประเบิดดิเพื่อนเราอะปีโป้ไประเบิดดิตัวเนี้ยมันต้องไประเบิดนี่พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนตัวป่ะ
โอ้โหเอ้ยมัน
พี่ต้องไปตายแล้วเปลี่ยนตัวไว้
มามองทำไมวะ
ไม่ได้ว่ะเล่นตัวนี้ไม่ได้
โอ้ย อุตส่าห์กำลังมาเนียนๆไหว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 พี่กินผมมา
โอ้โหสองตัวก้าสองตัวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวให้
ตายสามเลย
มันเพื่อน เออสวยก้า คือทีมเรามันไอ้นี่ได้เว้ยมันแปะได้เว้ยมันแปะ
ตายอีกหนึ่ง
C4 ได้เราจะได้บุกง่ายขึ้น เดี๋ยวพี่ไปทำหน้าที่แปะ C4 ให้ ล้มหนึ่ง โอ้โห
เอ้า
เนี่ยมันแปะได้หมดเลยเนี่ยไม่แปะว่ะเพื่อน
เฮ้ยเรากำลังจะได้พี่เรากำลังจะได้ เรากำลังจะได้
เออ โอเค
เฮ้ย เพื่อนแล้วกัน
กล้าเพื่อเข้าไปได้กล้าได้ปะ
อ่ะผมไม่คอมแบทผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน
ได้กล้าปะ พี่รอพี่รอพี่รอ
อ่ะ
โอเคสวยพี่มา
มา
พี่แปะกำแพงให้
อ่ะ จะเข้านะ
ล้มหนึ่ง
ผมสอง มาพี่
โอ้โหเจ็บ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 ตรงบันไดตรงบันได รถถังอีกแล้ววะ รถถังมันทำร้ายจิตใจกูมากเลยวะ
หมดแล้วนะ โอ้โห ไม่เยอะไปไหนเนี่ย ผมมีอันตีพี่ให้ผมลงไหน
น่าจะต้องลง C1 ว่ะ C1 ลงไปปลายหน่อยอ่ะไปปลายซ้ายอ่ะซ้ายบนอ่ะไปปลายซ้ายบนอ่ะตายหมดก้า
ไปปลายซ้ายบนโอเค ลงไปละ แปะบอมแปะบอม
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
โอเค
พี่มาพี่มาพี่มา ตัวเข้ามาแล้ว
สองตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ รถถังไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ได้ที่หนึ่งกล้าได้ที่หนึ่งมันหนีไว้ยมันหนี
อ๋อมันหนีมันกลัวมันกลัวแล้วได้ซีสองด้วย
ใช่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 มันหนีมันหนี
เอ้ยมันกด
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
เราได้อยู่เราได้อยู่
ล้มสาม
วางไหนวะน่ะ เอาซีหนึ่งไว้เหยียบซีหนึ่งไว้เหยียบซีหนึ่งไว้พี่
สวย ได้อยู่เหยียบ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 อยู่
วู้
สวย perfect
สองตัวท้วน
ไม่เป็นไรคุ้มแล้ว มันโดดหนีหมดเลยไหม ครับ perfect ครับ
เยี่ย ติดขี
กรูจะกร
อันนี้ติดขีนะ
ู กรูจะกรู ครับสวยครับโอ้โหแล้ว wave แรกไอ้ก้ากูซัดไป18ตัว ชี้เหี้ยเอ้ยก้าทำดีๆดิ
อุ้ย1,600อีกแล้วเกมนี้
เหี้ย
คือเกมนะว้าแล้วเรามาเปิด Marshal ไงทุกคน
สายโฮโล่วะก้า
เชี่ย
สายโฮโล่พี่กิจ
เอาเว้ย
ไปโฮโล่ต่อ
yes แค่
เวลาละ